The Natter
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้กลับมาทำ vlog ให้ดูนะก็เป็นการรีวิวร้านชาบูเปิดใหม่นะคะย่านเลียบทางด่วนรามอินทราตอนนี้ก็คืออยู่ตรงที่แม็คโคร ได้ครับก็เข้ามาเนี่ยจะจะเอกับร้านชาบู Simon Say นะครับ ก็คือราคาเริ่มต้นของที่นี่เนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่259 บาทนะสามารถเลือกได้2น้ำซุปนะก็จะเป็นซุปคอมบุกับซุปสุกี้ยากินี่ดูโพยหน่อยนะฮะแต่จริงๆที่ร้านนะเขามีหลายราคามากนะคุณผู้ชมมีเป็นแบบ Happy Value นะเป็น Super Value ก็จะเป็น399นะฮะ Super Premium ก็จะเป็น599เนาะ ก็จะมี3ราคานะแต่ว่าของเราเนี่ย มาใน ยุคงบน้อยหอยน้อย <laughs> งบน้อยนะฮะ ยังไม่ใช่ราคาเน็ตนะก็จะมีการบวก service charge บวก VAT อะไรอย่างเงี้ยก็สุทธิน่าจะประมาณคนละ300กว่าบาทเนาะนะฮะก็ วิธีการสั่งจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีเมนูอะไรเพิ่มเติมให้เราได้เลือกรับประทานกันกับ Simon Say ติดตามได้เลยค่ะ โอเคหลังจากที่เราเลือกชุด ว่าเราอยากจะคุ้มค่าในราคาที่เท่าไหร่แล้วนะฮะพนักงานเนี่ยเขาก็จะให้เป็นถาดแบบนี้มาคุณผู้ชมเห็นว่าโอ้ย <laughs> ลูกโป่งระเบิดนะฮะเขาก็จะให้ชาร์จแบบนี้มาซึ่งคุณผู้ชมเห็นว่ามันมี QR code นะครับการรับประทาน Simon Say ยุค New Normal แบบนี้คุณผู้ชมเราจะต้องใส่แมส1ใส่แมสนะ2ก็คือเราต้องชาร์จแบตโทรศัพท์ให้เต็ม <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าวิธีการสั่งนะครับเราจะต้องใช้กล้อง หรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสแกนเข้าไปแบบนี้ นะ สแกนเข้าไปปึ๊บ นะฮะ เขาก็จะขึ้นมาเลยว่าในเซตของเราเนี่ยสามารถที่จะสั่งอะไรได้บ้างก็จะมีเป็นแบบเนื้อวัวนะ ก็จะมีเนื้อหมู นะครับมีเนื้อไก่นะฮะแล้วก็เป็นอาหารประเภทอื่นๆนะก็จะเป็นพวกข้าวญี่ปุ่นแล้วก็มีชุด คุชิคัตสึอะไรสักอย่างเนี่ยนั่นแหละเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยก็จะเป็น feel แบบว่าเป็นผักทอดลูกชิ้นทอดนะฮะจิ้มกับน้ำจิ้มแบบว่าเค็มๆนิดหนึ่ง สำหรับพวกโปรตีนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อวัวนะพวกเนื้อสัตว์แหละพูดง่ายๆเราต้องสั่งผ่าน QR code ที่เขาให้มานี้นะฮะแล้วก็สำหรับพวกผักแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยที่เขา include ในราคานี้แล้วเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ตักแยกต่างหาก เพราะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะว่าความหลากหลายของผักแล้วก็พวกท็อปปิ้งต่างๆที่เราสามารถที่จะตักเพิ่มเองได้แบบเป็น self-service เนี่ยจะมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณแบบ self-service นะก็จะเป็นพวกผักพวกลูกชิ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะเราก็สามารถที่จะมาเลือกตักตรงนี้ได้เลยแล้วก็บาร์น้ำที่นัด insert ภาพให้ดูก็มีน้ำให้เลือกหลากหลายเป็นน้ำอัดลมแล้วก็เป็นพวกน้ำชงๆต่างๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวกลัวว่าคนจะเยอะแล้วจะถ่ายติดคนเยอะแต่นัดขอตัก อาหารตักผักตรงนี้ก่อน โอเคทุกคนหลังจากที่เราลงอาหารเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขอพูดถึงเรื่องน้ำจิ้มหน่อยละกันที่นี่เนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มให้เราเลือก2อย่างนะซึ่งมันจะอยู่ตรงเคาน์เตอร์ผักตรงนั้นแหละนะฮะก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะก็จะมีพริกกระเทียมแล้วก็น้ำมะนาวเนี่ยให้เรา add on เพิ่มใครชอบรสแซ่บรสเปรี้ยวอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะเติมได้เลยตามใจชอบนะครับส่วนน้ำจิ้มอีกแบบนึงเนี่ยเป็นน้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้มพอนสึนะแต่ว่าพอนสึที่เนี่ย นัดว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นของส้มยูสุเนาะ เข้ามาส่วนตัวนัดแล้วเนี่ยนัดไม่ชอบนะแต่ว่าก็อยากให้มาลิ้มลองรสชาติหน่อยแล้วกันว่า น้ำจิ้มพอนสึที่มันมีความแปลกใหม่ที่มันมีกลิ่นของส้มยูสุเนี่ยมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของหวานนะคะจริงๆเมนูของหวานเขามีเยอะนะมีไอติมแล้วก็เป็นแบบพวกพุดดิ้งอย่างเงี้ยจะมีหลายหน้ามากอันนี้เป็นคาราเมล นะฮะก็จะมีสตรอเบอรี่ มี white peach something ก็คือเป็นกลิ่นพีชแล้วก็เป็นส้มไหมส้มยูสุนะฮะ แล้วก็ จากการที่เราชิมมาเนี่ยนะชอบอันนี้สุดเพราะว่ามันจะมีไอ้คาราเมลด้านหน้าเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นว่ามันแบบดื้อๆอย่างเงี้ย คือเหมือนกับมันไม่ใช่เป็นคาราเมลแบบน้ำเหลวๆเลยมันจะมีความเป็น texture ของตัวเกล็ดน้ำตาลอยู่ มันจะทำให้แบบมันนุ่มด้วยแล้วก็มีกัดเข้าไปมันก็จะมีความแบบ ซูบิซูบิอย่างเงี้ยอะไรกรึบๆอ่ะอันนี้หยิบเองอันนี้หยิบได้เองเลยแต่ว่าไอติมอ่ะคือมีเจ้าหน้าที่ตักให้แล้วเข้าไปจิ้มรสชาติให้เขานะฮะ อันนี้นันแนะนำว่าจะต้องเลือกอันที่ คาราเมลเยอะๆ <laughs> อร่อยหอมนุ่ม หวาน ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับชาบูนะคะ Simon Say Shabu นะ ตอนนี้ก็คือย้ำอีกครั้งแล้วกันว่านัดอยู่ที่สาขาแม็คโครนะฮะเลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยก็สนนราคาสำหรับเซ็ต Happy Value เนี่ยชุดเริ่มต้นของ Simon Say ที่เรากินไปเนี่ย2คนตกอยู่ที่ 638 บาท เฉลี่ยก็ประมาณคนละ 318 บาทนะเน็ตคือรวม VAT แล้วรวมค่า service charge ต่างๆแล้วนะคะรวมน้ำแล้วด้วย ของหวานจัดเต็มอย่างที่ได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะฮะแล้วก็แอบบอกนิดนึงว่าที่นี่เป็นสาขา 2 สาขาแรกเนี่ยเขาอยู่แถวบางบอน สาขา 2 คือที่นี่ส่วนสาขา 3 เดือนตุลาจะเปิดนะฮะเป็นเขาบอกว่าเป็นสาขาใหญ่ grand opening เลยอยู่ที่พัฒนาการ 20 นะคะยังไงก็เข้าไปติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยในเพจเขาได้เลยอู้พูดเหมือนงานจ้างเลยเนาะ <laughs> จะจ่ายเองงงมะ <laughs> นะคะก็ถามว่า อร่อยไหมก็ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยถูกปากนะคะแล้วก็ราคาคุ้มค่าคุ้มราคามากสำหรับเซตเริ่มต้นนะแต่ว่าสำหรับสายเนื้อ lover หรือ meat lover เนี่ยก็มีช่วง range ราคาอื่นๆนะให้เลือก ฟินเลือก enjoy กันได้นะฮะก็ยังไงใครที่เคยมารับประทานแล้ว Simon Say เนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนิดหนึ่งนะว่ารสชาติเป็นยังไงถูกปากกันหรือเปล่า วันนี้ลาไปก่อนครับ กด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ แอนอะไรอ่ะ
The Natter <laughs>